พลังบวกนะคะ เพราะว่าคนก็เยอะนะคะ เลิกตี 5นะคะเพิ่นเลิกตี 5ได้พี่น้อง
มาเอิญไข่บอดบอดบอดแบนแบน
กว่าเพิ่นสิลง
แบนอย่างเศร้าเศร้าขอยันคุกขอยันรายการคนละแส มาเอิญไข่บอดบอดบอดแบนแบนอย่างเศร้าเศร้าขอยันคุกขอยันรายการคนละแส
นะคะนี่ก็เป็นความน่ารักของพ่อบอสโจนะคะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะโล่พระราชทานนะคะ อีหลาน้อยนะคะบ้านหนองพระองค์ตำบลหนองกระทิงอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะคะใครอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งของเรานะคะพี่น้องคะไปให้กำลังใจเด้อค่ะเด้อนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งไม่ธรรมดานะคะเราก็จะสู้แล้วก็ขับเคลื่อนช่วยดันให้น้องประสบความสำเร็จนะ
เหมือนเขารู้สึกว่าเพลงเนี้ย คนเลือกเพลงเพลงเลือกคนนะใช่ไหมเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเป็นความลงตัวจริงๆน้องหมิวเนี่ยพี่ท็อปก็พอรู้จักนะอยู่กับ
มิวรัชดาพรนะคะเพชรบ้านแพงนะคะพร้อมเปล่งประกายแสงนะคะผู้รี่ขอเชียร์เต็มที่เด้อ
ลำยงลำยองมาแต่ว่าคือเขาแบบว่า ยังไม่ได้เจอ มีแสงแต่ว่าพอมาอยู่กับบอสโจนี่โจเห็นอะไรในตัวหมิวบ้าง
ถามว่าสิ่งที่ผมเห็นผมเห็นตั้งแต่มาแรกเลยนะ
อ๋อเหรอ
คือเขามีอาวุธหนักมาก
ด้วยเสียง
เขามีขุมกำลังทาง อาวุธหนัก ขุมทรัพย์เขาก็คือ เสียงพลังเสียง
เส้นเสียง
เสียงเขาที่
เหมือนอีหลาน้อยอุ๋งอิงนะคะน้องหมิวรัชดาพร
มันสะกด
มีเส้นเสียงดีนะคะอีหลาน้อยก็เส้นเสียงดีเช่นเดียวกันนะคะพี่น้องคะเฮาเบิ่งอีหลาบ่ว่าเพลงหยังอีหลาเอาอยู่ สู้นะคะอีหลาเยี่ยมเยี่ยมมากๆแล้วก็สู้นะคะนี่เบิ่งอีหลาเบิ่งคนเบิ่งคนเบิ่งคน มีคนมาจับแขนน้องนี่แหละ ก็มาช่วยกันนะคะว่าจับเบาๆจับเบาๆนะคะพี่น้องคะจับเบาๆนะคะโอ้ยอ่อนซ้อนนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้เด้อขอเป็นกำลังใจให้นะคะ อีหลาน้อยเฮาก็สู้ไปนำกันนะคะเนาะสู้ไปทุกวันนะคะให้ประสบความสำเร็จ ให้ทำหน้าที่ของตัวเองนะคะแล้วก็มีความสุขเนาะพี่น้องเนาะเพิ่มความหวานนะคะดอกไม้ติดผมฟรีให้ทีม ฟ้อนเสิร์ฟอีก30ช่อนะคะสั่งดอกไม้มาอีกเด้อพี่น้องเด้อ นะคะใส่เป็นกล่องเป็นกล่องเลยเด้อพี่น้องเด้อนะคะ น้องก็สู้นะคะสู้ สู้ที่ทุกอย่างไม่เข้าใจว่า จะจับแล้วจะดึงทำไม มือขวามือซ้ายดึงหมดนะคะพี่น้องค่ะน้องก็สู้
แล้ววันนี้ก็มาดูสูตรน้ำ
<laughs> โอ้ยนะคะ นี่ก็เอาละค่ะครูลีก็ขอบคุณพี่น้องพรุ่งนี้ก็มาเจอกันใหม่นะคะครูลีก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เขามาเข้ามาชมมาให้กำลังใจก็ได้40นาทีนะคะครูลีไลฟ์เท่านี้ล่ะค่ะบ่เอาหลายเพราะว่ายังอยู่ในช่วงที่ Accent ยังไม่ผ่านนะคะครูลีก็เพียงแต่ให้รู้ว่าครูลีทำหน้าที่ให้ครบขอบคุณสำหรับการรับชมครูลีสิขออนุญาตลงจากการไลฟ์สดเด้อพี่น้องเด้อจะเตรียมตัวไปวัดอาบน้ำอาบท่าไปร้อยดอกไม้นะคะขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามาเติมเต็มให้ครูลี มีความสุขให้ทุกคนร่ำรวยมีโชคมีลาภแถมสุขภาพแข็งแรงเดี๋ยวสิไปไลฟ์อยู่วัดพี่น้องคอยไปชมอยู่วัดเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอบคุณมากๆสาธุขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทองเงินไหลนองทองไหลมานะคะ FC แฟนคลับอีหลาน้อยพลังรักพลังเงียบพลังบุญทุกบ้านทุกหลังที่เข้ามาเป็นเพื่อนในช่องครูลีJO1 Official ก็ขอให้โชคดีนะคะอย่าลืมวันที่1นะคะให้ไปทำบุญนะคะที่เดือนวันที่1พฤศจิกายนนะคะก็ให้ไปทำบุญครูลีก็สิไล่แค่นี้ขอบคุณครูน้อย JO1 Official เพราะครูลีจะไปร้อยดอกไม้วันนี้นะคะพรุ่งนี้เป็นวันออกพรรษาก็จะเฮ็ดบุญไปเรื่อยๆเพื่อว่าสิได้บ่ต้องมีวิบากกรรมคือแม่หมิวนะคะ <laughs> สาวอภัยมณีนะคะวันที่18เทิงบาปเทิงคิดฮอดก็ไปซอยกันเชียร์เด้อขอบคุณพี่น้องทุกคนขอบคุณพลังรักพลังบุญขอบคุณครูน้อยขอบคุณครูน้อย JO1 Official ขอบคุณคุณกระบี่เมกนกวันขอบคุณคุณปุ๊ JO2 Official ขอบคุณคุณแคนนะคะและอีกหลายๆคนที่เข้ามาเยี่ยมบ้านเข้ามาให้กำลังใจขอให้ทุกคนวันนี้จงโชคดีร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนเงินไหลนองทองไหลมาสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคนจะอาบน้ำไปวัดนะคะ